สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเครือข่ายบางนานะคะ เครือข่ายบางนาวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงนะคะ ที่กำลังมีโครงการ มีแผนการดำเนินการที่จะสร้างขึ้นแม้จะเป็นแนวทางโครงการ แต่ว่าประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบจากโครงการนี้เขาก็เริ่มส่งเสียงกันมาแล้วค่ะ แนวเส้นทางเลือกการพัฒนารถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพเชียงใหม่นะคะ ประกอบไปด้วย ห้า ทางเลือก เราจะขอยกตัวอย่างมา สอง ทางเลือกนะคะ ทางเลือกที่ หนึ่ง ค่ะ ขนานไปตามแนวรถไฟเดิม จากสถานีกลางบางซื่อผ่านจังหวัดปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ ลำปาง ลำพูน และจะสิ้นสุดที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ รวมระยะทาง หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรโดยประมาณนะคะ ส่วนทางเลือกที่สองค่ะ ขนานไปตามแนวรถไฟเดิมเหมือนกับแนวทางเลือกที่หนึ่ง จนไปถึงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ แล้วใช้แนวทางใหม่นะคะ ไปทางฝั่งตะวันตก ไปบรรจบกับแนวเส้นทางรถไฟสายเดิมที่อำเภอพยุหคีรี เข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ จนถึงสถานีปากน้ำโพใช้แนวเส้นทางใหม่ค่ะ ไปถึงอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก จากนั้นตัดเข้าแนวรถไฟเดิมมุ่งสู่อำเภอเมืองพิษณุโลก แล้วใช้แนวเส้นทางใหม่ทางทิศตะวันตก มุ่งไปยังอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ แล้วไปบรรจบกับแนวเส้นทางรถไฟสายเดิมที่ตำบลกล้วยแพะอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ผ่านจังหวัดลำพูนและสิ้นสุดที่จังหวัดเชียงใหม่ ระยะทางประมาณ หกร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรค่ะ ส่งผลให้ชาวบ้านพื้นที่ต่างๆนะคะ ที่อาจจะถูกเวนคืนพื้นที่ดิน ทำให้ชาวบ้านตอนนี้เขาก็เริ่มกับกังวลแล้วค่ะ กับปัญหาต่างๆที่อาจจะตามมานะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงชาวบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ว่าถ้าหากเกิดโครงการนี้ขึ้นจริงๆนั้น พวกเขาจะประสบปัญหาอะไรบ้าง และพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับโครงการรถไฟความเร็วสูงครั้งนี้ค่ะ ไปติดตามกันค่ะ
ครับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเสียงของคน คนที่อยู่ในชุมชน คนที่คิดว่าชีวิตจะมั่นคงแล้ว แต่วันนี้ชีวิตเขาไม่มั่นคงนะครับ อีกไม่กี่วันเขาก็จะไม่มีบ้านอยู่แล้ว เรามาฟังเขาดูนะครับว่ายังมีที่ไหนอีกนะครับ ที่จะไม่มีบ้านอยู่
เอ่อก่อนที่จะลงมือพัฒนาระบบราง มันน่าจะมีการพูดคุยระหว่างภาครัฐบาลมาหาทางออกร่วมกันก่อนว่า ถึงแม้ว่าจะมันไม่ใช่น้อยนะท่าน ถ้าดูเป็นเกณฑ์เดียวกันทั้งประเทศแล้วก็เป็นหลายครอบครัวอย่างนี้เนี่ย เราเอาเกณฑ์มาสร้างร่วมกันเป็นเกณฑ์กลางและใช้ร่วมกัน มันถึงจะ
ก็มาคุยกัน
เป็นการ ค่ะมาคุยกันเป็นการสร้าง
เรื่องของคนใช่ไหมเรื่องคนจะทำไง
ใช่คนจะทำยังไงไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าจะทำแต่รถไฟ
เดี๋ยวนี้กำลังประชาสัมพันธ์โฆษณารถไฟอันโน้นดีอันนี้ดี
นะ ใช่ไหม ครับ ฟังแล้วรู้สึกไง เวลาเขาบอกรถไฟดี
อ่า เราเองก็น้อยใจนะคะ เราก็น้อยใจว่าเอ๊ะทำไมไม่พูดถึงคนมั่ง ฉันก็เลยหลุดคำพูดออกมาว่า
ว่า
หนึ่งคนก็สามารถที่จะสร้างประเทศไทยได้ใน หนึ่งคนในมันสมองของเขาตรงนั้นแต่ถ้าหากว่าคุณทิ้งหนึ่งคนแล้วคุณไปเอารถไฟมาหนึ่งรางเนี่ยผลที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยในด้านสุขภาพจิตใจเนี่ย มันมันล่มสลาย
พูดถึงภาพรวมของการแก้ไขปัญหา ที่อยู่อาศัยของของ ของสหพันธ์พัฒนาองค์กรชุมชนคนจนเมืองนะครับ มันมันจะมีเรื่องเรื่องรถไฟนี่จะเป็นเรื่องร้อนในปี ก่อนที่จะถึงอาเซียนนี้นะครับห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดตอนนี้ที่ที่พี่น้องเราเริ่มขยับเรื่องข้อมูล เพื่อที่จะเอาไปให้รัฐบาลดูว่าอันนี้นะถ้าคุณจะขยับสอง สองล้านล้านนี่นะ พี่น้องก็จะเดือดร้อนประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ครัวเรือนที่ที่อยู่อยู่แล้วนะครับที่อยู่อยู่ติดกับทางรถไฟอยู่แล้วประมาณนี้แล้วคุณจะทำยังไงอันนี้ก็ต้องคุยกัน คือที่ที่พี่น้องอยากพูดก็คือบอกว่าก่อนที่จะคิดบอกว่าจะสร้างก็ต้องคุยกันก่อนนะครับว่าจะย้ายคนไปไว้ที่ไหนคุณภาพชีวิตของคนจะอยู่ยังไงเพราะว่าไม่ใช่ว่าจะจะย้ายย้ายย้ายบ้านไปเลยมันมันก็ได้แต่ว่า ที่อยู่ที่กินที่เรียนหนังสือของลูกคนจะทำยังไงมันก็ต้องดูตรงนั้นด้วยไม่ใช่ว่าเสร็จบอกคุณต้องย้ายออกไปแล้วรถไฟจะมานี่มันก็ไม่ใช่ก็ต้องคุยกันบอกว่า จะไปยังไงอยู่ยังไง
มีคุยบ้างไหม มีคุยกันบ้างหรือยัง
ยังยังไม่มีการคุยเป็นทางการ นะครับตอนนี้ก็จะมีให้เช่าอยู่เฉยๆให้เช่าอยู่ยี่สิบเมตรแรกยี่สิบเมตรหลังแต่ว่า
ไม่เคยมีการคุยกันเลย
ถ้าบอกว่าจะออกไปอยู่ที่อื่นแล้วชาวบ้านจะพอใจไหมนี่ยังไม่มีการคุย นะครับ
ประเด็นนี้ขออนุญาตได้ไหมีคะท่าน
เคยม การคุยกันยัง
คือถามว่าคุยไหมเนี่ยไม่ค่ะเพราะว่าโดยเวลาที่เราถูกผลกระทบ จะมาจะมาหาเราก็คือ โนติสทนายทนาย ให้ออกเลยนะคะก็คือใช้กฎหมายเลย นี่คือใช้กฎหมายก่อนพอใช้กฎหมายชาวบ้านก็เริ่มกลัวพอกฎหมายก็ดำเนินการเลยแล้วถูกบังคับคดีก็กำลังเข้าเลยเช่นรถไฟสายสีแดงบางซื่อตลิ่งชันสิบห้าชุมชนที่โดนไปแล้วแต่ว่าเราก็ ต่อรองต่อสู้จนได้ที่ดินเดิมตอนนี้กำลังปลูกบ้านโครงการบ้านมั่นคง ประเด็นต่อมาก็คือว่า เวลาที่ทำประชาพิจารณ์ เขาไม่เคยเอาคนที่มีผลกระทบตรงนั้นไปคุย ไปเอาคนในรัศมีประมาณสองกิโลเมตรมาคุยถามว่าเราจะสร้างทางรถไฟจะทุบตอม่อมันกระเทือนถึงบ้านคุณไหมทั้งๆที่เขาอยู่ในสองกิโลเมตร เพราะนั้นการทำประชาพิจารณ์ทุกเวทีคนที่มีผลกระทบไม่เคยได้เข้าสู่เวทีนั้นเลย เคยเข้าของรถไฟอยู่สี่ห้าครั้ง จะมีคนอยู่บ้าน จัดสรรคุณต้องสร้างรถด้วยนะสร้างที่จอดรถให้ด้วยนะ นี่คือสิ่งที่ได้รับแล้วเราเองในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องผู้เดือดร้อน นั่งอยู่ในเวทีถามว่า แล้วพี่น้องที่เดือดร้อนล่ะ อยู่ไหนไม่มีคำตอบนะนั่นเป็นส่วนที่ทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกว่า ไม่มีใครอยากต่อสู้หรอกไม่มีใครอยากขัดขวางหรอกทั้งศักยภาพทั้งเงินทั้งกำลังมหาอะไรทั้งหมดเราไม่มีแต่น่าจะคุยเพราะเราก็คือคนในประเทศ ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าการเข้าสู่อาเซียนเนี่ยเราตาย คนจนตายเลยแม้ว่าจะไม่ค่อยจะประสีภาษากับสิ่งเหล่านี้นัก ถ้าสมมติว่าตัวเองเนี่ยบอกเฮ้ยเข้าสู่อาเซียน โถภาษาอังกฤษยังไม่กระดิกหูเลย สู้ลาวสู้เขมรยังไม่ได้เลยเพราะนั้นนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเราอยากจะบอกกับรัฐบาลว่าถ้าเห็นว่าเราเนี่ยยังเป็นคนที่ท่านปกครองอยู่ น่าจะมีการมานั่งคุยกันเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะว่าเราเองก็อยากอยู่ในประเทศที่เจริญนะคะเพราะนั้นเนี่ยขอให้
คุยกันซะ
ค่ะมานั่งคุยกันค่ะค่ะ
จะมีอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับเห็นบอกว่าโดนกันนี่ก็เหนืออีสานใต้โดนกันหมด
อันนี้กรุงเทพสิบสายนะ
ฮะทุ่ง
สิบสองสี
ทุ่งทุ่งอยุธยาก็ไม่เหลือใช่ไหม
ครับผม ตรง เฉพาะภาคกลางนะฮะอยุธยาถึงนครสวรรค์อ่ะเริ่มจากเขตติดต่อจากปทุมธานีไปเลยนะ มันก็มีกระทบอยู่ กระทบอยู่หลาย ชุมชนนะตามที่ผมลงสำรวจลงมาเนี่ย มีผู้เดือดร้อนอยู่ลพบุรีสระบุรีอยุธยาเนี่ยประมาณห้าร้อยกว่าหลังคานะ แล้วก็เมื่อเดือน เอาเอาเป็นว่า สองสามเดือนที่แล้วมา รัฐบาลลงไปจัด เจ้าหน้าที่ลงไปแล้วก็ไปทำประชาคมที่โรงแรม กรุงศรีริเวอร์ที่อยุธยาแต่คนที่เข้าไม่ใช่ผู้เดือดร้อน แม้กระทั่งตัวผมคณะทำงานตรงนี้
ก็ยังไม่ได้เข้า
ผมก็ยังไม่ได้ครับจนมีคนจากกรุงเทพโทรไปบอกว่าอ่าไอ้วันนี้เขาลงประชาคมที่อยุธยานะผมบอกผมไม่รู้เขาเลยโทรไปบอกว่าให้ผมเข้ามาอ่าพอเข้ามาแล้วก็จะมีท้องถิ่นเข้ามา ท้องถิ่นก็ไม่ถามไม่พูดอะไรเลย นะผมก็เลยถามไปว่าถ้าคุณสร้างสถานีรถไฟตรงนี้คุณขยายไปแปดสิบเมตรสองฝั่งแล้วคนในตรงนั้นในบริเวณนั้นน่ะ ตั้งสองร้อยครอบครัวจะเอาไปไว้ตรงไหน
ครับ
นะเขาบอกว่าจะมีคนมีบริษัทหรือมีคนจัดหาให้ คุณตอบอย่างนั้นไม่ได้ ไอ้คนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเขาอยากรู้ จากปากคุณว่าจะเอาเข้าไปตรงไหน
ครับ
เนี่ยก็ตอบไม่ได้อ่าตอบไม่ได้แล้วก็เมื่อวันที่แปด ทางหลวงลงไป บอกในชุมชนว่า จะมาทำเกือกม้าอ่ะบอกไอ้ประธานชุมชนในพุทธารามก็เลยถามบอกว่า ไอ้โครงการไอ้เกี่ยวกับรถไฟเปล่าเขาว่าเกี่ยวกันนะแล้วทำเกือกม้า แล้วก็จะมีสามช้อยให้เลือกเอาอ่ะทีนี้ไอ้ชุมชนเขาก็ยังไม่รู้เพราะจู่ๆก็ลงไปเลยอ่ะ คณะกรรมการในชุมชนก็คุยกับชาวบ้านว่า เราดูไปก่อนนะนะไอคนที่เข้าใจก็เข้าใจไอคนที่ไม่เข้าใจเราก็ต้องมาประชาคมในในในชุมชนเราให้เข้าใจว่าเขาจะมาอย่างนี้นะแล้วก็อธิบายให้ฟัง
ชุมชนนี้เป็นเขตรถไฟไหมครับ
ไอชุมชนนี้ของ ไอ โพธารามที่ติดรถไฟเนี่ยอยุธยาจะมีชุมชนเดียวที่ติดเกี่ยวกับบ้านบางคงนะติดที่ติดรถไฟคือโพธารามนะจะติดรถไฟสี่สิบกว่าหลังคาเรือนนะ
อันนี้โดนไหม
นี่โดนเลย
โดนแน่นอนโดนยัง
โดนแน่นอนนะ
ยังตอนนี้โดนหรือยังยังที่โดนรื้อมาแล้วมีไหม
ฮะ ยังครับผมไอตอนนี้ ไอตอนนี้ยัง
ยังไม่มีใช่ไหมที่นี่มีแต่มาแจ้ง
ยังไม่มีฮะ ก็ไอ
มีหมายสารมายัง
ยังไม่มีฮะและไอแจ้งยังไม่แจ้งคือพวกผมติดตาม
ยัง ก็
นะพอรู้ข่าวว่า รถไฟเขาจะมานะ
อ่ะที่ที่สำรวจตอนนี้ไปสำรวจอยุธยาและสำรวจที่อื่นอีกไหมฮะ
อ่า ไอ ไอของ สระไอสระบุรีลพบุรี
สระบุรีลพบุรี
ลพบุรีอ่าส่วนนครสวรรค์จะมีอีก
อย่าง อีกชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งยังไม่ได้ส่งข้อมูลเข้ามา
อ่า
อย่างเช่นเออวันนั้นขึ้นไป
ยังไม่ได้ข้อมูลเลยภาคกลางยังไม่ส่งมา
เออก็ น่าเขาจะไปส่งมาใช่ไหมครับอ่า
สระบุรีกับลพบุรีเป็นไง
ไอไอลพบุรีนี่ รู้ข่าวมาว่าเขาจะไม่ไอ เขาเขาจะเบนออก เบนออกรอบเมือง นะฮะจะไม่ผ่านตัวเมือง
อ่า
แล้วทีนี้ถ้าถ้าเขาเบนออก ชุมชนเขาก็ไม่เดือดร้อนไม่ไม่เดือดร้อนนะ
สระบุรี
สระบุรีนี่ โอ้เยอะ เนี่ยสระบุรีนี่เยอะเลย โอ้ มัน มันมันเออสระบุรีนี่ต้อง ต้องลงชุมชนต้องให้เขานี่นะ
อ่า
อ่าเพราะว่าผมผมมีข้อมูลเนี่ยมันมันยังไม่ชัดเจนเหมือนเหมือนที่ไอ้ท้องถิ่นเขา
ต่อ
อ่าครับผมนั่นนะคือพวกผมลงไปไปเก็บข้อมูลแต่ ไอ้ส่วนคนทำงานในในตัวจังหวัดเขาเอง
ครับ
เขาต้องส่งข้อมูลเก็บรายละเอียดส่งเข้ามา
แต่ฟังดูเหมือนอยุธยาจะไม่รอดนะ
ไม่รอด <laughs> ไม่รอดยังไงก็ไม่รอดครับ
แล้วจะไปอยู่ที่ไหนยังไง
ก็ไอ้ส่วนส่วนอยุธยาเนี่ยไอ้ รถไฟตรงสถานีรถไฟเดิม
ครับ
ไอ้ผมเคยไปถาม เจ้าหน้าที่สถานีรถไฟเขาบอกว่าทางรถไฟ หาพื้นที่ให้ใหม่
อืม
อยู่แถวๆก่อนจะถึงภาชีเขาว่างี้
ครับ
ส่วนโพธารามที่โดนที่ผมชุมชนผม ก็คุยกับทางเทศบาลว่า บริเวณเนี้ยบริเวณในเขตเทศบาลเนี่ยมีที่ว่างเปล่าตรงไหนที่พอที่จะ
เช่า
จุนเจือให้คนจนได้ได้บ้างจะเป็นที่วัดที่อะไรก็แล้วแต่นะมันก็มีอยู่แปลงหนึ่งก็ทางท้องถิ่นก็ก็กำลังประสานอยู่อ่าแต่มันเป็นไอ้มันจะลำบากนะเพราะมันเป็นกรมศิลป์
สี่สิบกว่าเรือน
สี่สิบครัวเรือนครับผม
กว่าเรือนใช่ไหมที่
ครับผมและแต่แต่แต่ไม่จำกัดเฉพาะสี่สิบนะถ้าใคร จะเข้ามาร่วมใครอะไรก็เข้ามาร่วมได้แต่ถ้าที่มันมันพอ
ทำอาชีพอะไรอยู่
ของไอ้
ที่ชุมชน
มันก็ทำงานทั่วไปทำงานบริษัทอะไรทั่วไปอ่า
แล้วลูกๆเรียนที่ไหน
ก็ ก็ลูกๆก็มันมีหลายโรงเรียนใกล้ๆบ้านมีหลายโรงเรียนครับผม
ถ้าย้ายไปแล้วจะทำไง
ถ้าย้ายไป ตัวเนี้ยมันก็ต้องคิดกันดีนะครับผมอ่า เพราะว่า เขาอยู่กันมาตั้ง ไม่รู้ผมไม่อยู่ในชุมชนนี้ก็เกือบห้าสิบปีแล้ว อ่าก็ก็ก็ ก็เห็นเขาอยู่อย่างเงี้ยครับผม ครับ
เชิญมาสรุปให้ผมหน่อยได้ไหมครับว่าชาวบ้านที่อยู่
อ่าสรุป อ่าน่าจะ อ่า
ค่ะ
อาจจะสรุปเพิ่มใช่ไหมฮะ
สรุปว่า
อ่า
คุยภาพรวมว่าคงหน่อยหนึ่งค่ะ
อ่า
จากจากการจากการที่ที่ รัฐบาลหรือท้องถิ่นที่จะพัฒนาระบบรางรถไฟเนี่ยค่ะผู้ที่เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นภาคใต้เองซึ่งจากสถานีหาดใหญ่ถึงสถานีสงขลา สามพันแปดร้อยแปดสิบ ครัวเรือนที่อยู่ในที่เป็นผู้เดือดร้อนแต่ที่อยู่ในโครงการบ้านมั่นคง สองพันห้าร้อยหนึ่ง ครัวเรือนเนี่ยชาวบ้านจิตใจเขาบอกว่าเขาได้เช่าสัญญาเช่ากับการรถไฟแล้วสามสิบปีเขาต้องอยู่อย่างมั่นคงสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอชเองให้งบประมาณไปเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ว่าจะเป็นการที่อยู่อาศัยหรือว่าการ คุณภาพชีวิตที่ชาวบ้านรวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นกลุ่มออมทรัพย์ขึ้นมาเองมีกองทุนเป็นของตนเองดูแลสวัสดิการของตนเองกันแล้วกับประกอบกับที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอชที่ให้งบประมาณลงไปพัฒนาพัฒนาสาธารณูปโภคเขาถือว่าเขาอยู่อย่างมั่นคงแล้วอยู่ๆเขาจะต้องรื้อรื้อจากตรงนี้ไปในเมื่อเขาตอนที่มาอยู่มันเป็นป่ารกพอตอนนี้เจริญแล้วมีสาธารณูปโภคจากที่สถาบันให้งบไปก็ได้ทำมาเจริญแล้วเขาพัฒนาปรับปรุงบ้านเรียบร้อยแล้วเขานึกว่าเขาจะต้องมั่นคงในที่อยู่อาศัย เขาไม่ใช่เฉพาะมั่นคงเฉพาะบ้านมั่นคงในการรวมกลุ่มของคนด้วยได้ได้มวลชนด้วยอันนี้เขาคิดว่าเขาดูอยู่กันดีแล้วแต่พอเกิด เกิด แผนพัฒนาอย่างนี้ทำให้จิตใจของเขาฟอคิดว่าโครงการบ้านมั่นคงที่เขาคิดว่าพอชให้ไปให้ไปทำเนี่ยมั่นคงแล้วคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเขาไม่เป็นประชาชนชั้นสองเมื่อก่อนนี้เป็นประชาชนชั้นสองในในเมื่ออยู่ในสภาพของ คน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 รวยในเมืองแต่เราเป็นคนจนผู้เขาเรียกว่าผู้บุกรุก พวกพวกคนจนบุกรุกที่อยู่อาศัยกับที่ดินรัฐแต่ตอนนี้เรายกยกยกระดับตัวเองแล้วแต่พอมาสู่ระบบนี้รัฐบาลน่าจะมามองว่าคนเหล่านี้ถึงแม้จะเป็นคนจนก็เป็นกำลังส่วนหนึ่งของประเทศเหมือนกันเราพร้อมที่จะพัฒนาไปกับรัฐบาลซึ่งองค์กรสหพันธ์พัฒนาองค์กรชุมชนคนจนเมืองแห่งชาติเนี่ยเราเป็นผู้ที่มาดูแลพี่น้องคนจนเยียวยาคนจนโดยมีงบจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนค่ะ
นี่ก็เป็นภาพกว้างๆที่ทำให้เห็นถึงผลกระทบจากโครงการใหญ่ๆนะครับโดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูงระบบรางหรือรางคู่ก็แล้วแต่แต่ชุมชนถูกไล่แน่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูแต่ละแห่งเลยนะครับว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น